Demonic Hunter ตอนที่สอง พวกมันมาจากฟ้า หลังจากค่ำคืนแห่งความมืดมน ที่อุกกาบาตนับล้านดวงได้ทำลายล้างไปทั่วทุกมุมของดาว บีมาไฟซีโร่ไนซีเวิร์ด เสียงกรีดร้องแห่งความหวาดกลัวยังคงก้องสะท้อน อยู่ในอากาศที่หนักอึ้ง เศษซากของชีวิตและอารยธรรมเกลื่อนกลาดไปทุกหนแห่ง ความเงียบงันที่ตามมาหลังการระเบิดค่อยๆเข้ามาแทนที่ ราวกับธรรมชาติกำลังหยุดนิ่งเพื่อไว้อาลัยต่อความสูญเสียที่เกิดขึ้น แต่ในความสงบที่ดูเหมือนจะนำมาซึ่งการฟื้นฟู กลับซ่อนเร้นภัยคุกคามที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น อุกกาบาตที่ตกกระทบพื้นดินในคืนนั้น ไม่ได้เพียงแค่นำพาการทำลายล้างอย่างเดียว เมื่อรุ่งอรุณเริ่มสาดแสง อุกกาบาตที่เย็นลงกลับแสดงสัญญาณที่น่าสะพรึงกลัวขึ้นมา พื้นผิวที่ดูเหมือนจะเป็นก้อนหินแข็งๆ ค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นบางอย่างที่ไม่คาดคิด ผิวสีดำสนิทเริ่มปริแตก มีบางสิ่งกำลังดิ้นรนอยู่ภายใน จู่ๆเศษหินที่เคยดูนิ่งเฉย ก็เริ่มหลุดออกมา เผยให้เห็นปีกมืดขนาดใหญ่ที่กระพือเบาๆ ก่อนจะสยายออกมาเต็มที่ เสียงแตกหักและการเคลื่อนไหวเหล่านี้เต็มไปด้วยความสยองขวัญ เมื่ออุกกาบาตนั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่เศษหิน แต่กลับซ่อนสิ่งมีชีวิตอันร้ายกาจที่เกิดขึ้นมาจากความมืด สิ่งที่ปรากฏออกมาคืออสูร ร่างกายของมันใหญ่โตมีปีกยาวเป็นเงาดำ ปกคลุมท้องฟ้าและทำให้แสงของดวงอาทิตย์ดูริบหรี่ พวกมันบินทะยานขึ้นจากซากอุกกาบาต ราวกับปีศาจที่ถูกปลดปล่อยจากพันธนาการของนรก เสียงกระพือปีกของพวกมัน ดังก้องทั่วท้องฟ้า ทุกมุมโลกสั่นสะเทือนด้วยความกลัวจากการปรากฏตัวของพวกมัน อสูรเหล่านี้ไม่ใช่เพียงแค่สิ่งมีชีวิตทั่วไป พวกมันคือผู้ล่าที่มองมนุษย์เป็นเหยื่อ ทุกทวีปทุกดินแดนกลายเป็นพื้นที่ล่าไร้ปราณี อสูรที่เกิดขึ้นจากอุกกาบาตเริ่มไล่ล่ามนุษย์ ราวกับฝูงสัตว์ป่าที่กำลังหิวโหย มันไม่เพียงแค่สังหารเหยื่อของพวกมัน แต่กลับฉีกร่างของมนุษย์อย่างโหดร้าย เครื่องในของเหยื่อทะลักออกมากองกันที่พื้น พวกมันแย่งกันกินเหยื่ออย่างเอร็ดอร่อย ความโหดร้ายของพวกมันเกินกว่าที่จิตใจมนุษย์จะสามารถรับไหว ท้องฟ้ากลายเป็นภาพที่เต็มไปด้วยฝูงปีศาจที่โฉบไปมา เลือดไหลนองพื้นสะท้อนให้เห็นถึงความเปราะบางของมนุษยชาติ เสียงกรีดร้องอันสยดสยองของผู้คนที่ถูกจับกลืนกินยังคงดังก้องไปทั่วทุกที่ เสียงเหล่านั้นกลายเป็นบทเพลงแห่งความสิ้นหวังที่ไม่มีวันจบสิ้น ในเวลาไม่นานความสงบสุขที่เคยมีถูกแทนที่ ด้วยความโกลาหลอย่างสมบูรณ์เมื่ออสูรบินเต็มท้องฟ้า เงาของมันปกคลุมทุกเมืองทุกหมู่บ้าน ไม่มีที่ใดปลอดภัยอีกต่อไป เหล่ามนุษย์ต่างพยายามหนีตายอย่างสุดชีวิต แต่ไม่ว่าพวกเขาจะไปซ่อนที่ไหน อสูรก็หาพวกเขาจนพบ ราวกับพวกมันมีสัญชาตญาณที่สามารถดมกลิ่นความกลัวได้ ดาวบีมาไฟซีโร่ไนซีเวิร์ดที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นโลกที่เต็มไปด้วยความหวังและชีวิต กลับถูกเปลี่ยนเป็นสนามล่าแห่งความตาย ผู้ที่รอดชีวิตเพียงไม่กี่คนต้องหลบซ่อนอยู่ในเงามืด และพวกเขารู้ดี ว่าไม่มีที่หลบซ่อนใดจะคงอยู่ตลอดไป การปรากฏตัวของอสูรในครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่การทำลายล้าง แต่มันเป็นการปลดปล่อยหายนะที่ไม่มีวันสิ้นสุด
这个世界对不该光荣的人却心怀仁慈，这个世界对无辜的人却残酷无情。他们究竟做了什么？为什么要承受这样的痛苦？为何上天如此怜悯这些恶人，让他们如此折磨那些无辜的人？
神灵啊，您是拥有无尽的神力吗？救救他们吧，救救这些受苦的人，赶走那些恶魔吧，求您了！
如果您不动手，我会亲自除掉他们，亲手，你们等着瞧。他们像恶魔一样压迫人们，我将成为解救者，即使我的双手染上鲜血，哪怕被世人视为恶魔，我也愿意。
我不能眼睁看着村民被活活打死。
诸位，难道你们看不到他们的残忍吗？他们将人的生命吞噬殆尽，直到最后一口气。饥饿和贫困是恶魔留下的耻辱，而他们却在无数尸体上得意的飞翔。
神灵啊，您真的存在吗？救救他们吧，救救这些无辜的灵魂！您在做什么？难道看惯了死亡吗？赶走恶魔吧，求您了！
如果您不动手，我会亲自除掉他们，亲手，你们等着瞧。他们像恶魔一样压迫人们，我将成为解救者，即使我的双手染上鲜血，哪怕被世人视为恶魔，我也愿意。
我不能眼睁看着村民被活活打死。混蛋！混蛋！混蛋！